สวัสดีครับพบกับผมนะครับ YaKoo นะครับ วันนี้อยู่ในเกม 7 บาปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับทดลองนะครับ buff แต่ละตัวนะ มีอาร์เธอร์แดงนะครับผมมีกิลฮันเดอร์เขียว แล้วก็มีเฮลบัมเขียวนะครับ เรามา test กันนะครับว่าแต่ละตัว buff จุดไหนบ้างนะครับแล้วก็จะทับกันหรือเปล่านะครับไปรับชมกันเลย ตัวแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นอาร์เธอร์แดงนะครับผมเรามาดู skill buff ของอาร์เธอร์แดงกันนะครับ skill buff ของอาร์เธอร์แดงนะครับ1ดาวนะ เพิ่ม stat พื้นฐานนะครับ ให้พวกพ้อง1ราย 20%นะครับเป็นเวลา2 turn นะครับ ก็เลือกให้1คนนะ ว่าจะ buff ใครนะครับมาดู 2 ดาวกันนะครับ ส่วน 2 ดาวนะครับ เพิ่ม stat พื้นฐาน 20%เท่าเดิมนะ เป็นเวลา2 turn เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มให้ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งทีมเลยนะครับมาดู 3 ดาวกันนะครับ ส่วน 3 ดาวนะครับ ก็เป็นนะครับถอนเอฟเฟกต์นะครับ debuff ของพวกพ้องทั้งหมดนะ แล้วก็เพิ่ม stat พื้นฐานนะครับ 30%นะครับ เป็นเวลา3 turn นะครับ แล้วก็มอบคุ้มกันนะครับเอฟเฟกต์ debuff นะครับ ก็ถ้าใส่แล้วนะครับ จะไม่โดน debuff นั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะครับว่า 3 ดาวเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ stat จะบวกเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลย โอเคครับ มาดู buff ของอาร์เธอร์กันนะครับ มาดูก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ buff นะครับ ก็นะครับโจมตีนะครับ 4,800 นะ เดี๋ยวผมขึ้นเป็นข้างล่างให้นะครับ โจมตีป้องกันนะครับ แล้วก็เลือดนะ มาดูกันนะครับ ถ้า buff แล้วจะเพิ่มเท่าไหร่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครับ เอาละครับผมก็ buff เรียบร้อยนะ3ดาวนะครับมาดูกันนะ ก็จะเพิ่มนะครับ เป็นพลังโจมตีนะครับ ป้องกันแล้วก็พลังชีวิตนะครับ แล้วก็ยังกัน debuff ได้นะครับ อาจจะมาลองให้ดูนะครับ ป้องกันยังไงนะครับ ตีไปก่อนเลยปึ๊บ ปึ๊บตีไปก่อนครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามนะมีคิงเขียวนะครับ มี buff ติดพิษนะมาดูกันว่ามันจะกันยังไงนะ เอาคิงเขียว ยิงไปเลยนะครับ buff ติดพิษนะ ปึ๊บดูกันนะครับ ป้าบเห็นไหมมันจะไม่ติดพิษนะจะขึ้นคุ้มกันนะครับ โอเคนะครับผมตัว buff ตัวที่2นะครับก็จะเป็นกิลฮันเดอร์เขียวนะครับผมเรามาดู skill กิลฮันเดอร์เขียวกันนะครับ skill buff ของกิลฮันเดอร์เขียวนะครับก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับให้พวกพ้องทั้งหมดเลยนะครับผม 30% นะครับเป็นเวลา2 turn นะครับผมมาดู2ดาวกันนะครับ2ดาวนะครับก็จะเพิ่มเป็น 40% เลยนะครับเวลาเท่าเดิม2 turn เท่าเดิมนะครับมาดู3ดาวกันนะครับ3ดาวนะครับก็เพิ่มเป็น 60% เลยนะครับผมเป็นเวลา3 turn นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะว่ามันจะเพิ่มเยอะขนาดไหนนะครับไปดูกันเลยเอาละครับผมเรามาดู buff ของกิลฮันเดอร์กันนะครับอันดับแรกนะมาดูก่อนนะครับ buff ของกิลฮันเดอร์นะครับก็บวกแค่พลังโจมตีนะครับอันนี้เป็น passive ของกิลฮันเดอร์นะมาดูกันนะครับถ้า buff แล้วจะเพิ่มเท่าไหร่นะ buff เลยนะครับปึ๊บ ยิงไป โอเคครับเราก็ buff 3ดาวเรียบร้อยนะครับมาดูกันนะครับ ปึ๊บ นี่ครับเพิ่มพลังโจมตีนะอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ป้องกันไม่เกี่ยวนะเป็น passive ของกิลทันเดอร์นะครับโอเคนะครับตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเฮลบัมเขียวนะครับผม มาดู skill เฮลบัมเขียวกันนะครับ skill เฮลบัมเขียวนะครับก็จะเป็นนะครับเพิ่มนะครับความสามารถด้านโจมตีนะครับของผู้พ้องทั้งหมดนะครับ 15% นะครับเป็นเวลา2 turn นะครับผมมาดู skill 2ดาวกันนะครับ2ดาวนะครับก็เพิ่มเป็น 20% นะครับผม2 turn เท่ากันนะครับมาดู3ดาวกันนะครับส่วน3ดาวนะจะเพิ่มเป็น 30% นะครับแล้วก็เพิ่มระยะเป็น3 turn นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทดลองให้ดูนะครับไปดูกันเลยเอาละครับเรามาดู buff ของเฮลบัมเขียวนะครับ ถ้ายังไม่ buff เนี่ยครับมาดูก่อนนะครับคลิกเข้ามาตรงนี้นะครับก็ยังไม่บวก stat อะไรเลยนะครับโจมตีก็ยังไม่บวกอะไรเลยนะครับเรามาดูกันนะครับถ้า buff แล้วนะครับจะบวกอะไรบ้างนะครับ กดเลย buff เลยปึ๊บ โอเค มาดูกันนะครับ โอเคครับผมเราก็ buff เรียบร้อยนะ3ดาวนะครับมาดูกันนะว่าจะบวกอะไรบ้างนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับพลังโจมตีนะครับเพิ่มมานะแล้วก็มาดูตรงนี้เลยนะครับ บวกเป็นนะครับเจาะเกราะนะครับ 30% นะครับแล้วก็ critical 30% แล้วก็ crit damage อีก 30% นะครับก็ buff เฮลบัมนะอันนี้นะครับโอเคนะครับเอาเลยครับเราก็ไปทดลองกันเรียบร้อยนะว่าตัวไหนนะครับบวก buff อะไรบ้างนะบวก stat อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวที่นี้นะครับผมจะลองนะครับเอามารวมกันนะครับว่าตัวไหนนะครับคู่กับตัวไหนแล้ว buff ทับกันหรือว่า buff ไม่ทับกันยังไงนะครับไปดูกันเลยเอาละครับผมเรามาดูกันนะครับถ้า buff ซ้อนกันเนี่ยต้อง buff อันไหนก่อนนะครับผมจะลอง buff กิลฮันเดอร์ก่อนนะครับปึ๊บนะครับ ปึ๊บโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ถ้า buff ของอาร์เธอร์เนี่ยทับไปเนี่ย จะต่างกันยังไงนะครับโอเคครับผมนี่เรา buff ของกิลฮันเดอร์แล้วนะก็จะบวกเป็นพลังโจมตีนะครับเป็น 6,793 นะถ้าเรา buff ของอาร์เธอร์ทับลงไปเนี่ย พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่ามาดูกันนะครับ โอเคครับเราก็ buff ของอาร์เธอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะเรามาดูกันนะครับเห็นไหมครับว่านะครับพลังโจมตี จะเหลือแค่ 4,852 นะครับ buff ของกิลฮันเดอร์นะครับก็หายไปนะครับแต่ว่าจะได้ stat ตรงนี้มานะครับเป็น stat พลังชีวิตนะแล้วก็ป้องกันมาแทนนะครับ เราควรที่จะ buff ของอาร์เธอร์ก่อนนะแล้วก็กิลฮันเดอร์ทับไปนะครับนี่เลยนะครับมาดูกันนะว่า stat จะเป็นยังไงนะครับเอาละครับเราก็ buff ของกิลฮันเดอร์เรียบร้อยนะครับมาดู stat กันนะครับ ก็จะบวกป้องกันด้วยบวกพลังชีวิตด้วยแล้วก็บวกโจมตีด้วยนะครับ ถ้าเรา buff กิลฮันเดอร์ก่อนแล้ว buff อาร์เธอร์ที่หลังนะมันจะทับกันนะครับแล้วพลังโจมตีจะหายไปนะครับโอเคนะครับผมมาดูคู่ต่อไปกันเลยนะครับเอาละครับผมคู่ต่อมาก็เป็นอาร์เธอร์กับเฮลบัมนะครับเดี๋ยวผมจะลอง buff อาร์เธอร์ก่อนนะครับแล้วก็จะ buff เฮลบัมตามนะว่าจะทับกันหรือเปล่านะครับมาดูกัน โอเคครับเราก็ buff อาร์เธอร์เรียบร้อยแล้วนะ3ดาวนะครับมาดูกันนะครับ stat นะก็เนี่ยพลังโจมตีป้องกันแล้วก็พลังชีวิตนะครับเพิ่มขึ้นนะครับผม โอเคครับเรามาดูกันนะถ้า buff เฮลบัมเนี่ยจะทับกันหรือเปล่านะ โอเคครับก็ buff เฮลบัมเรียบร้อยนะมาดู stat กันนะครับ ปึ๊บ stat ก็เห็นไหมครับเพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้นนะแล้วก็นะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับก็คือต้อง buff อาร์เธอร์ก่อนแล้วก็ buff เฮลบัมหรือว่าจะ buff เฮลบัมก่อนแล้วก็ buff อาร์เธอร์นะครับเพราะว่า buff มันแยกกันนะครับสองอันนี้นะครับสังเกตดูนะครับโอเคนะครับผม มาดูคู่ต่อไปกันเลยเอาละครับผมอันนี้คือคู่กิลฮันเดอร์นะครับกับเฮลบัมนะครับเดี๋ยวผมจะลอง buff กิลฮันเดอร์ก่อนนะครับแล้วก็ค่อย buff เฮลบัมที่หลังนะ buff ก่อนเลยนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ มาดูกันนะครับ เอาละครับก็ buff ของกิลฮันเดอร์นะครับ จะบวก stat นะครับเป็นพลังโจมตีนะครับเป็น 7,764 นะครับถ้า buff เฮลบัมเข้าไปเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือเปล่ามาดูกันเลยนะครับ buff เลยนะครับ ปึ๊บโอเคนะครับปึ๊บยิงไปโอเคครับมาดูกันนะครับ โอเคครับก็ buff เฮลบัมเรียบร้อยนะมาดู stat กันนะครับบวกครับไม่ทับกันนะครับเห็นไหมโจมตีเป็นหมื่นเลยนะครับแล้วก็จะบวก critical ด้วยนะครับ crit damage แล้วก็เจาะเกราะด้วยนะครับโอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เอาละครับก็ไปทดลองกันเรียบร้อยนะครับว่า buff ตัวไหนนะครับคู่ตัวไหนได้บ้างนะครับผม อย่าง buff ของเฮลบัมนะครับก็เป็น buff แยกออกมานะครับจะ buff ใครก่อน buff ใครหลังก็ได้หมดเลยนะครับเฮลบัมนะส่วนนะครับกิลฮันเดอร์กับอาร์เธอร์นะครับเราต้อง buff อาร์เธอร์ก่อนนะครับแล้วก็ค่อย buff กิลนะถ้า buff กิลก่อนแล้ว buff อาร์เธอร์ตามนะครับ buff จะหายเลยนะครับผม โอเคนะครับเข้าใจตรงกันนะ เอาแล้วครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการ test นะครับ buff แต่ละตัวนะอาร์เธอร์กิลฮันเดอร์แล้วก็เฮลบัมนะครับว่ามันเพิ่มจุดไหนนะแล้วก็ใช้กันเนี่ยมันจะทับกันหรือเปล่านะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย